จิบไปใส่น้องอ้นจิบไปใส่จิบไปใส่น้องอ้นสบายดีเด้อพี่น้องสวัสดีสบายดีเอฟซีเบิร์ดสุขสุขคนพี่น้องโอ้ยน้องอ้นชิลงไปอีตัวเดี๋ยวไปไปไปอ่านพ้าลงไปอึบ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 ลงกันลงกันอึบเอาเอาเดี๋ลงเลยก็อย่าขึ้นพี่น้องเอาขึ้นขืน ดีก่อนไอสิพาตไปดีก่อนดีก่อนดีก่อนอย่างอแงอย่าขี่ดื้อย่างอแงสบายดีก่อนดีไปไหวสบายดีก่อนว่านานนะอย่างอแงอย่าขี่ดื้อให้บอกสบายดีก่อนหายากไปอย่าหายไปเฉยหายเนี่ยนะสบายดีดีก่อน ดีก่อนดีก่อนดีไปอาชีพไปนี่ไปมีดก่อนมีดก่อนอาชีพไปเอาดีดีก่อนเออดีดีเอาอีกวันนึงบอกงามบอต้องมีดก่อนต้องเศร้าหายก่อนมีดมีดก่อนต้องเศร้าหายก่อนเศร้าหายก่อนหายชิหายชิ <laughs> ê Ê, ê đột tít đèo Đi, đi văng đột tít à đi còn đi, còn đi. Oh, đi, đi. đi vào đi ngoan đốt Đặt mưa hẹn Đặt mưa hẹn bọn này แม่ก็จักอยู่สายบาดไอเมื่อแล้เหมือนนี่จะอย่วาวังเด้อน้นองเว้นบาดไอเมื่อน้องพี่น้องน้องเว้นชิวานต่อจะอยากขี่รถนี่ยังหายเด้อพยอา,าทัฒนเอาออกมาจากรถมาถาเบิ่งปกิตริยาว่าสิเปน็นแนวใยเอด้ถาออกจากรถเตรียมเปีย๊ยมาพี่เด้อบัดมามาแบ้อเอาอันนี้น้องเว้นโรคเนี่ Chị hey, Lai rộng đồ vơi thế ừ, à? ai bà hãy đi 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 ngắm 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 Thả nâng tha Thả A pi ma đứa Chị Lai rộng đồ vơi nè อิด,ดีอิด,ดีอยากน้ำเสียเมื่อน้ำบอลนี่ไหมเน่เมยว่าบ่ได้เอามื่อข่าใจอยู่วะข่าใจภาษาอยู่วะข่าใจภาษา,ายอยู่วะข่าใจอยู่วอบ่ได้เมื่อฝากก่อนอันมาฝากฝาก เออบัดน,นี้เาาราบต้องบอกนอ้องอาสีพหายของว่าไอติ้ตนพี่น้องเอ้ยอีตอนเด็กเมื่อสิเอาเมื่อนะบอกไงชิฮาย,ยู่ว่าเป็นเจ้าสีติ้นต้นได้ไงอยากี่รถแห้งนี่เห็นจังไรพี่น้องวัดนี้รถก็อยากขี่มาเบิ่งน้นองกนชิเป็นเจไดญน้องพี่น้องถาเอาออก ่ะปีมากกันเนาะด้มสิบนดเป็นปานนะกินยังกับปานนเมืมมม่อรามาอแกงเปามามาอปีใส่เดวันนี้อ่ปีใส่เดชช่วยก่อนลูกอยาก,กินผับกันสิกินผัพกันไหนบอสองันเออกินอันใดอันหนึ่งก่อน แฮปปีอยู่ไเดีดดดดคนจะได้ลงแล้วดีๆพ <c oughs> ี่ถูกกินดีๆดีๆเออน้องโอนจะได้ลงแล้วฮะฮะจะมันเจ็บจะเบิดใจพี่น้องเลยน้องโอนมาข้าวโพดอย่าเบิดจบใจน,ออนกก้นอ,นองโอนมากินข้าวโพหรือเปล่าน้องโอนมากแม่ลองเอารองเอาบ้างคหะแม่สบายดีแล้ว ต้องเอามึงแม่ต้องเอาออกเกียรถโหไปมาลงเนาะลงเนาะส่วนโดงลงเนาะลูกเนาะมามามาไปลงบนเบรกครลงลุเนาะน่าโหลดุลเละเฮ้ยเธอน่นนานนานก็บอเอาพี่น้องว่ายังบัดนี้เอานุ่มเอานุ่มอ้หดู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 เอาลุกโหลลุแม่บัดนี้ไปโลงรถบึนบึนบเลยไปบึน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  อ๋อข <ARS S 1> <rock> ่อยอีต้นนอข่อยเดีอีน้องข่อยนี้ดีใจว่าได้กิ่รถว่ะจะดีใจยอะ Nhật gia đi chạy, you want to go. Dì chạy hết, đi, vẫn đi chạy đâu. Hoặc, chạy đâu. Hoặc, chạy đâu. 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 มันบ่ได้กลับเนาะมันจิบไปหอดหัว ก้อนนี so <r ond> ่แ้ม่ทีโซมหนเทียงกันเลยเนาะ้าเล็กห้งเนี่มันดอย้าเล็ก่ห้เงกนอยี่ย่จอดจอดีโร่ไ่ปไปงไปไปน้องนิ่วลงออ๋อ บายหอดเดียวไปพ่อไปเก่งอดีอนุพงนิีวก nah e ับบอกอนุพ ah ัแดนเมื่อเมื่อรวะฮะแม่เดซะจ้มมาลังบนหายเนาะไปเมื่อนั่นกยเนี๋ยวบ้านจีไปน้องพีหายเบ้านทายหายเบ้านสีขขาไปเอาขาไปเอายังพี่รองปะน้อ ไปเมื่อปะไปเมื่อน้าเพียงอ่ะพอกะยู่ฝุ่นน้อยู่ครัวน้าเพีองเดี๋ยวเมื่อการออกอวนก็ขอภัยเด้อพี่น้องในขณะที่กล่องจะสั่นเนาะขอภัยเลไลดีรอพี่น้องเพราะว่า fc เบิ้งกัญาาไล่ตาพี่น้องตอนนี้บอโทรศัพท์แปลงบอท่านเด้อเด้อพี่น้องกัขอโทษขออไพ่ fc ไล่ที่แบบว่าเบิง้งแบบกล่องจะสั่นพี่น้อง ก็ไล่ขีปนะโอ้ยแม่คือมาเห็นกันแบบนี้อันทันใจค่คัวบนายแล้วสิผั0ภัยบาปท่านใจปะทสปอุ้ยกลับกันเลยอย่างกายกับเมเนะพี่น้องโอเคอะไรจะโอเคอะไรจะโอเคันดนีเพื่อนจีโร่พี่น้อง เพือพ่อนจีโดเพื่อนแบบอิงเอานะหันน้เนาะไปไปเมื่อไปอยากเนาะเหมือนกับอไปพ้านองเงี้เมื่อน้าหนาเอ้เอแตนีิกะคำนะเพื่อนไปเสียงกบเสียงเขียดมาจูงแขนโงบนต้องจูงมือจูงแขนเพื่อนถ้าเซนเมนบอดได้จีไปเมื่อนะเพื่อนเมื่อเพื่อนเขาไม่ายาดแหย่า ให้ยางกันยางบ่ไหว้สงสัยขาลอยจากเนาอสงสัยแบบว่าอาการเดิมออกเลค่้ามเลยพี่น้องจังอย่างนอนจกจะคิวเขาได้น้องเอ๋้นี่นอนกินบ่เคยอิ่มพี่น้องเ,เอ้ยแต่อิตนตอนอ้ยกองสันกินแบบว่าคนกินบ่เคยอิ่มนะไปเมือ่อหอนเทืยนเอาเลยหอนเทียนต่างร่างเดียว เห็กมาเห็ดบมาเห็ดเกบยืนยืนเห็ดข้อเ่แต่อีตนหบ่หายจะถ่ายคลิปอันนี้ันี้ปีใหม่ปีใหม่สีถ่ายคลิปเอ้ยอปีกับจอร์นาี่องสีถ่ายคลิปถ่ายคลิปแก้งงานพี่ สิดทายคลิปแกงยอดหยาไปเบิ่งในช่องบัปปีปีใหม่เผินเด้อพี่น้องแกงยอดหยากินแลงเพราะว่าบัวห้องบ่ได้บ่ได้มียังกินแลงวน้องมือนห้าองมาแกงยอดหยาบอกบอกเคยบอกเคยกินไลยพี่น้องครงั้งแรกเลยครั้งแรงแกครั้งแรกเนาะในการมันอาจจะบม่มีผิดมีไพลาดย,ยังเนาะพี่น้องเฮาคึดว่าเพราะว่าหยามันหัวคั่ยกินกับยังหมเป็นยังพี่น้องแถมกับาห,ห,หาล่องยามเบิ่งมันกับบานวานแบบรสชาติ แบบนอของนอคองใหม่คองเอียงหะเนี่ยทั่วไปเนาะแล้กาสำหรับคลิปนี้กะเสียจบเพียงแค่นี่แหละพี่น้องกาไปส่งน้องอ้นพี่น้องคลิปนี้น้องอ้นเกลืมหายมีอาการน้อยหนึ่งพี่น้องเลสสำหรับคลิปนี้กะสีคอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องกาขอบคุณขอบใจเอฟทีทุกทุกคนเนาะสีขามาติดตามับชมพี่น้องอะขอบคุณขอบใจนียอะ ดีนะขอบคุณนะอะเอ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย